นี่เพราะฉะนั้นช่วงนี้โชคลาภก็จะเริ่มไหลเข้ามาแล้วนะครับต่อมานะครับอีกข้อหนึ่งเรื่องของความรักระวังทะเลาะดีๆนะมันมีดวงทะเลาะขัดแย้งกับแฟนนะครับ ต่อมานะครับ คนที่เกิดในวันจันทร์นะครับผู้ที่เกิดวันจันทร์ดวงชะตาในช่วงนี้การเงินดีขึ้นแล้วนะมีข่าวดีเรื่องการเงินแต่ต้องระมัดระวังเรื่องงานครับมันจะหลุดง่ายๆนะในประเภทแบบงานเอกสารใครทำงานเอกสารสำหรับคนที่เกิดในวันจันทร์นะครับหรืองานประเภทใช้อยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์เนี่ย งานจะทำให้คุณแบบเครียดมากขึ้นงานจะหลุดง่ายๆและที่สำคัญคือลูกน้องบริวารนะครับใครที่คุณสั่งงานได้เนี่ยเขาจะเกเรนะครับทำให้คุณเครียดหนักขึ้นนะครับแต่ก็แก้ปัญหาได้ด้วยดีไม่ต้องกลัวนะครับ เรื่องการเงินช่วงนี้บอกแล้วว่าเริ่มดีขึ้นแต่ต้องระวังในช่วงกลางสัปดาห์หน้าจะซื้อของที่อยากได้นะครับมีเกณฑ์ซื้อของแต่ว่าไม่ใช่ของใหญ่ๆนะยังเป็นของกระจุกกระจิกพวกนี้นะครับของเล็กๆพวกนี้ แต่ใช้แล้วต้องระมัดระวังซื้อของอะไรมาจะได้ของชำรุดได้ของที่ไม่เต็มร้อยนะครับดูดีๆแล้วกัน เรื่องของโชคลาภยังไม่มาครับต่อมาคนที่เกิดในวันอังคารนะครับ พื้นดวงชะตาการเงินก็ดีขึ้นด้วยนะครับมีสภาพคล่องทางการเงินดีกว่าสัปดาห์นี้นะสัปดาห์นี้มันอืดที่สุดแล้วแต่สัปดาห์หน้าเริ่มฟื้นแล้วล่ะนะครับการเงินเริ่มดีขึ้นแต่ระวังเรื่องของ ความรักนะครับระวังการทะเลาะขัดแย้งนะครับมีการชนปะทะกันด้วยอารมณ์แบบแรงๆต้องระวังเรื่องอารมณ์ดีๆ แต่ว่าการงานเริ่มดีขึ้นนะครับการงานมีข่าวใหม่ๆเข้ามาประเภทหน้าที่ใหม่ๆหรือได้เพื่อนร่วมงานใหม่ๆหรือที่สำคัญคือถ้าอยากที่จะไปทำงานหรือสมัครงานก็จะมีข่าวดีด้วยครับ ต่อมานะครับไอ้เบอร์โทรนี้เนี่ยนะ 0811102450 นี่โทรเฉพาะวันและเวลาธรรมดานะครับโทรมานี่ถือว่าโทรมานัดดูดวงกับผมนะไม่ใช่โทรแล้วเจอผมเลยนะเจอทีมงานนะครับและนัดดูดวงก็คือต้องมีค่าใช้จ่ายนะครับอันนี้ต้องเรียนไว้ก่อนนะเพราะมีคนโทรเข้ามาตอนกลางค่ำกลางคืนแล้วก็จะดูดวงเลยนะแล้วก็พอบอกว่าไม่เจอผมปุ๊บโอ้โหหงุดหงิดแหมเหวี่ยงแหลกเลยนะเพราะฉะนั้นก็ต้องประนีประนอมหน่อยนะครับ ต่อมาคนเกิดในวันอังคารนิดนึงครับ สุขภาพมีเกณฑ์ป่วยไม่สบายนะครับเจ็บหลังปวดหลังนะครับเพราะฉะนั้นดูแลเรื่องของการเดินเหินนิดนึงครับ ต่อมาคนเกิดวันพุธผู้ที่เกิดในวันพุธระวังจะทะเลาะนะช่วงนี้ปากนี่ไม่เป็นเอกนะช่วงนี้ปากจะเจ็บตัวได้ง่ายๆนะครับคำพูดจะแรงขึ้น เวลาอยู่ใกล้ใครจะทะเลาะกับคนนั้นนะต้องระมัดระวังเรื่องของการสั่งงานคุยกับใครอารมณ์แรงแล้วก็สั่งอย่างจะได้อย่างหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นเวลาพูดหรือคุยกับใครคนเกิดในวันพุธเนี่ยต้องให้เขาทวน ทวนคำถามทวนคำตอบสิว่าเข้าใจตรงกันหรือเปล่านะครับคนเกิดวันพุธเรื่องโชคลาภยังไม่มาแต่จะเฉียวนะมันจะเกือบจะโอ้โหเกือบจะนะเพราะฉะนั้นผู้ที่เกิดในวันพุธนะครับคนเกิดในวันพุธนี่ถ้าจะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเนี่ยในอีกสัก2 3 3 4 วันนี้นะครับมันจะเฉียวนะมันไม่ตรงนะครับเพราะฉะนั้นก็พิจารณาเองละกันนะ ต่อมา แต่ข้อดีของคนเกิดวันพุธคือเรื่องของการงานนะครับ การงานอะไรที่มันติดติดขัดขัดหรือว่าอะไรที่มันรู้สึกว่ามันรอคอยข่าวอะไรก็ตามจะได้ข่าวดีนะครับ ต่อมาคนเกิดในวันพฤหัสบ้างผู้ที่เกิดในวันพฤหัสนะครับในพื้นดวงช่วงนี้ดวงชะตาก็ยังเบื่อเบื่อยังเซ็งเซ็งยังขี้เกียจอยู่นะมันซึมซึมอ่ะมันทำแบบตามหน้าที่อ่ะแต่ใจมันไม่ค่อยได้ใจมันผูกล่องลอยไปหาใครสักคนนึงอะไรเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องของความรักมันจะเด่นกว่านะดังนั้นคนที่เกิดในวันพฤหัสความรักเริ่มดีขึ้นถ้าอยากจะให้แฟนตอบรับรักหรือว่าจะไปนัดหมายนะครับก็จะได้ข่าวดีเรื่องของความรักนะครับแต่การงานมันก็ทำตามหน้าที่นะเพราะฉะนั้นก็พยายามโฟกัสเรื่องงานนิดนึงเดี๋ยวจะโดนผู้ใหญ่ตำหนินะครับเพราะว่าคนเกิดวันพฤหัสเนี่ยผู้ใหญ่เริ่มเพ่งเล็งแล้วนะ ต่อมาคนเกิดในวันศุกร์บ้างนะครับ ผู้ที่เกิดในวันศุกร์ เนี่ยข้างหลังผมชอบจริงเลยเนี่ยเป็นบรรยากาศสวยมากเลยเนี่ยเนาะเวลาเรา ไปต่างจังหวัดเนี่ยนะแล้วผมก็ชอบนะประเภทหมอกและควันแบบนี้เนาะแล้วก็ที่สำคัญคือเวลาไปแล้วต้องไปตอนเช้าๆก่อนที่พระอาทิตย์จะขึ้นเนี่ยเนาะแล้วเปิดเพลงประเภทแบบ easy listening นะมันจะฟังสบายๆนะเนี่ยอารมณ์ผมเลย นะต่อมาคนเกิดในวันศุกร์บ้างนะครับผู้ที่เกิดในวันศุกร์ช่วงนี้นะครับช่วงนี้ดวงชะตาเรื่องของการงานเริ่มดีขึ้นนะครับหวังและรอคอยสิ่งใดอยู่หรือว่างานที่มันติดติดขัดขัดมาในช่วงสัปดาห์นี้สัปดาห์หน้าจะเคลียร์จบนะแต่ต้องระมัดระวังผู้ใหญ่นะครับผู้หลักผู้ใหญ่จะเข้าใจผิดนะครับมีโปรเจกต์ใหม่ๆเข้ามาให้ทำ มีงานเร่งงานด่วนเข้ามาให้ทำนะครับแล้วก็งานสัปดาห์หน้าจะหนักกว่าสัปดาห์นี้นะครับสำหรับผู้ที่เกิดในวันศุกร์ความรักดีขึ้นนะครับความรักมีการเข้าใจกันดีขึ้นใครทะเลาะเบาะแว้งกับแฟนอยู่ในช่วงสัปดาห์หน้าไปคุยไปเคลียร์ซะรับรองว่าจะเคลียร์ได้ครับ สุดท้ายคนเกิดในวันเสาร์นะครับ ผู้ที่เกิดในวันเสาร์เนี่ยช่วงนี้ ดวงชะตามีดวงเสียเงินแบบที่ไม่ควรเสียไม่อยากเสียก็ต้องเสียนะครับกิจการการค้าขายเนี่ยในช่วงนี้มันจะติดติดขัดขัดมันไม่ค่อยดีนะวิธีแก้ข้อหนึ่งคนเกิดในวันเสาร์นะครับ สัปดาห์นี้นะครับสัปดาห์นี้ก็คือช่วงเสาร์อาทิตย์นะหรือว่าในช่วงต้นสัปดาห์นะครับให้ไปหาเวลาไปปล่อยปลาหรือปล่อยเต่าซะบ้าง ปล่อยปลาปล่อยเต่านะ ด้วยจำนวนเลขคู่นะแล้วจะมีโชคมีลาภนี่เคล็ดลับนะ เนี่ยบอกเฉพาะวันเสาร์เนาะวันตั้งแต่วันอาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์ลืมบอกเลยเนาะ เพราะฉะนั้นช่วยไม่ได้เหมือนกันอ่ะนึกเพิ่งนึกได้ปุ๊บนึกได้วันเสาร์เลยอ่ะมา <laughs> มาขัดใจคนเล่นซะงั้นแหละ เพราะฉะนั้นคนเกิดวันเสาร์อยากมีโชคมีลาภทำตามผมนะครับ เพราะฉะนั้น อาทิตย์หน้าเพราะฉะนั้นใครที่อยากจะมีโชคมีลาภหรือวิธีที่จะทำให้สภาพคล่องทางการเงินดีขึ้นต้องทำบุญด้วยอะไรเนี่ยคนเกิดวันอะไรต้องการให้ทำบุญเรื่องอะไรจึงจะได้โชคลาภระยะสั้นๆก็เตือนผมด้วยนะเพราะว่าความจำไม่ค่อยดีนะถ้าไม่เตือนมันก็ลืมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพอนึกได้ก็วันเสาร์ละนะ <laughs> มาคราวนี้ หมดอ๋ออีกอย่างหนึ่งคนเกิดวันเสาร์สิ่งที่ต้องระมัดระวังสุขภาพมีดวงป่วยจากอาหารนะครับอาหารทานอะไรก็ตามจะท้องเสียหรือมีปัญหาเรื่องท้องผูกนี่แล้วระบบทางการขับถ่ายมีปัญหาและอีกข้อหนึ่งคือบริวารจะสร้างปัญหาด้วยคนเกิดวันเสาร์บริวารช่วงสัปดาห์หน้าไม่ดีนะครับทำให้คุณเครียดนะครับแล้วก็มีปัญหาการทะเลาะขัดแย้งกันด้วยครับ ครบ7วันนะครับ เพราะฉะนั้นนี่ต้องฝากนะฝากประชาสัมพันธ์เรื่องของการทำบุญนะครับอย่างไรเสียก็อย่าลืมนะครับตอนนี้ยังมีคนที่เขายังเดือดร้อนอยู่นะผมเดินทางไปเดี๋ยวช่วงสิ้นเดือนนี้ก็จะไปอีกรอบหนึ่งนะครับยังไม่หมดเลยอยากไปหลายๆที่นะครับเพราะฉะนั้นก็อย่าลืมว่ามีที่ใดที่คุณสะดวกนะครับใกล้ที่ไหนก็ไปช่วยที่นั่นผมอยากให้ประเภทแบบหมู่บ้านคุณน้ำไม่ท่วมแต่หมู่บ้านข้างๆของตัวเราเนี่ยน้ำท่วมคุณก็ไปช่วยเนี่ยหมู่บ้านของข้างๆซะของตัวเองนะข้างๆเนี่ยซะหรือตำบลใครนะตำบลใครไม่ท่วมแต่ตำบลข้างเคียงท่วมเพราะฉะนั้นคุณเดินทางไปมาสะดวกกว่าไงตอนเช้าไปตอนเย็นกลับหรือจะไปช่วยทางใดทางหนึ่งหรือคุณจะรู้ว่าเส้นทางลัดเลาะเนี่ยอย่างไรที่มันเป็นทางลัดในการช่วยเหลือคนเพราะฉะนั้นคนกรุงเทพหรือคนต่างจังหวัดมาไกลๆเขาไม่รู้หรอกว่า พื้นที่ทางลัดที่จะไปหมู่บ้านลึกๆเนี่ยไปทางไหนนะครับเพราะฉะนั้นเขาก็ใกล้ๆที่ไหนเขาก็บริจาคตรงนั้นนะเพราะฉะนั้นถ้าใครรู้ว่าหมู่บ้านข้างเคียงของเราเนี่ยแหละเดือดร้อนและทางลัดเลาะไปทางไหนไปช่วยเขาเถิดนะครับตามกำลังนะครับ พอละเพราะฉะนั้นช่วงสุดท้ายนะครับก็ต้องบอกนะครับว่าต้องขอขอบคุณทั้งทีมงานคนพยากรณ์นะครับทีมงาน TCC ทุกท่านนะครับที่แม่ทำให้รายการนี้มีภาพสวยๆนะครับแล้วก็มาถ่ายกันสนุกๆร่วมสนุกกันนะครับแล้วก็ใครที่ SMS ส่งมาก็ไม่ต้องกลัวครับเดี๋ยวผมจะจับรางวัลนะครับแล้วก็จะได้สัก มาสักจำนวนหนึ่งแล้วก็จะส่งหนังสือนะครับคัมภีร์อ่านใจเจ้านาย12ราศีไปให้ทุกสัปดาห์นะครับแล้วก็ส่วนใครที่อยากได้ก็ไปดูตามแผงหนังสือทั่วไปแล้วกันนะใครที่แบบไม่อยากรอลุ้นเลยแหมไม่มีโชคเลยชีวิตนี้ ไปซื้อเอานะจะเป็นพวกร้าน C1 ในอินหรือว่า B2S ตามสะดวกครับตอนนี้ผมเห็นหน้าผมหลาทุกห้างแล้วนะไปต่างจังหวัดก็เจอหน้าตัวเองเหมือนกัน อะไรเนี่ยอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะ ปีขานเขาบอกด้วยนะแน่ผิด บอกว่าผิดนะ แม่มาทิ้งท้ายด้วยนะ อย่าลืมครับหลับฝันดีครับอาจารย์สวัสดีนะครับคุณประพจน์โอเคเช่นกันอย่าลืม www.ch8tcc.com นะครับเข้าไปฝากคำถามนะครับถ้าใครที่อยากจะมีความทุกข์แล้วมีอยากจะ ถามคำถามหรือฝากคำถามนะครับก็ส่งมาที่นี้นะครับแล้วมันก็จะมีร่วมเล่นเกมหรือร่วมเข้ามาโหวตแน่โหวตชิงทองนะครับเพราะฉะนั้นคุณชอบรายการไหนก็เลือกรายการนั้นเลยนะครับ รายการชิงทองกันด้วยนะครับก็สุดท้ายจบแล้วนะครับขอให้นอนหลับฝันดีทุกท่านวันศุกร์หน้านะครับวันศุกร์หน้าเราก็จะกลับมาเจอกันใหม่ช่วง 3 ทุ่มถึง 5 ทุ่มกับผมณัฐนรรัตน์คนพยากรณ์ขอบคุณทุกท่านที่ชมรายการตั้งแต่ต้นจนถึงเวลานี้นะครับศุกร์หน้าเจอกันราตรีสวัสดิ์ครับ
คนพยากรณ์
ทัวร์ไหว้พระล้างทุกข์ล้างโศกเติมบุญเสริมชะตาชีวิตณเมืองประวัติศาสตร์สุพรรณบุรีกับผมอาจารย์ณัฐนรรัตน์ร่วมถวายสังฆทานเพื่อปรับแก้ดวงชะตาเสริมชะตาชีวิต เพื่อความเป็นสิริมงคลให้กับชีวิตมากยิ่งขึ้นทั้งเรื่องการงานการเงินความรักหรือสุขภาพเรื่องต่างๆนานาปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิต โทรมาได้ที่ 0815521387 ผมอาจารย์ณัฐนรรัตน์จะนำสวดอธิษฐานจิตทุกวัด เคยไหมไปดูดวงมาก็หลายที่ตรงบ้างไม่ตรงบ้างบางคนก็อยากรู้ดวงตัวเองเพื่อจะได้รู้จังหวะชีวิตว่าเมื่อไหร่ชีวิตมันจะดีขึ้นสักทีเมื่อไหร่จะมีแฟนเป็นตัวเป็นตนสักทีจากนี้ไปไม่ต้องถามใครแล้วล่ะเพราะผมจะเปิดสอนวิชาโหราศาสตร์ไทยแบบเจาะลึกเรียนเพื่อหาคำตอบได้ด้วยตัวของคุณเองไม่ต้องมีความรู้พื้นฐานมาก่อนก็เรียนได้เพราะผมจะสอนวิธีรัดเพื่อนำไปใช้งานในทันทีกับผมณัฐนรรัตน์คนพยากรณ์ปีนี้จะสอนเพียงรุ่นเดียวรับจำนวนจำกัดโทรมาได้ที่ 0815521387
คนพยากรณ์
พี่การปวดหลังกับปวดแบบว่าต้นคอมากเลยอะ
โอ้โหนี่นวดเท้านี่ก็แย่อยู่แล้วนะ
นวดเอามือกดซะหน่อย
มือกด
อืม
มันไม่ถนัดนะ
อืมอืม
ได้ไหมได้ไหม
อืมเออดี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 คุณผู้ชมครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้วันนี้แบบว่าตั้งแต่ทำรายการช่องนี้มานะ
เออ
วันนี้เป็นวันที่เปิดตัวรายการที่สบายสุดเปิดรายการมาแบบนี้นะครับแน่นอนว่าเรื่องราวที่จะคุยกันเรื่องของการแบบว่ามาสซาจ
ค่ะ มาสาคือนวด
นะฮะวันที่